สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูต้นไม้ที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตารู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะต้นเงินไหลมาค่ะ เงินไหลมาถือเป็นไม้มงคลโบราณมาก เราจำได้ว่าสมัยเราเด็กๆเมื่อ 40 ปีมาแล้วเราก็เห็นแม่เราปลูกแล้วเนาะ บางตำราว่านก็ระบุว่าเงินไหลมาเป็นว่าน แต่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นไม้มงคลมากกว่า เพราะในตำราเก่าจริงๆก็ไม่มี แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไม้นำเข้าเพียงแต่นำเข้ามานานมาก ด้วยความที่เขาเป็นไม้ชื่อมงคลเนาะต้นเงินไหลมา ลักษณะของเขานะคะ เป็นพรรณไม้เลื้อยที่มีเถายาวลำต้นมีความยาวประมาณ 10-20 เมตร ลำต้นกลมสีเขียว ผิวของลำต้นเกลี้ยงเป็นข้อห่างๆ และมีรากออกตามข้อ ลำต้นแต่ละข้อจะมีกาบใบหุ้มอยู่ใบเดียวออกตามข้อสลับกัน ซึ่งมีก้านใบยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบเป็นแฉกประมาณ 5 แฉก ซึ่งไอใบแฉกเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันกลายร่าง มันจะมีร่าง 1 ร่าง 2 ร่าง 3 พอถึงร่าง 3 ปุ๊บเขาจะมี 5 แฉก เริ่มจาก1ใบก่อนนะคะ แล้วก็เป็น 3 แฉก แล้วก็เป็น 5 แฉก ร่าง 1 ร่าง 2 ร่าง 3 อย่างที่เขาเรียกกัน ขนาดใบกว้างประมาณ 3-5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ใบเป็นแฉกลึกเข้าไปถึงโคนใบ ส่วนปลายใบเรียวแหลม พื้นใบมีสีเขียวและมีสีเหลือง ปนกันอยู่บริเวณ เส้นใบเล็กน้อย ถ้ามีอายุมากจะออกดอกตรงส่วนยอดลักษณะของดอกคล้ายกับดอกของบอนนะคะ การปลูกส่วนใหญ่เขาก็ปลูกในกระถางแล้วก็ทำเป็นหลักที่เป็นอะไรเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวหุ้มเพื่อให้เขารากของเขายึดเกาะ การขยายพันธุ์ก็คือการปักชำนะคะ ความเป็นมงคลนะคะ มีความเชื่อว่า บ้านใดที่ปลูกต้นเงินไหลมาไว้ประจำบ้าน จะทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาสู่บ้านและผู้อาศัย และยังมีความเชื่ออีกว่าต้นเงินไหลมาช่วยเสริมสร้างความเป็นเสน่ห์แก่บ้านและผู้อาศัย เพราะลักษณะใบของต้นเงินไหลมามีสีสันสวยงาม สีกลางใบคล้ายเงิน ตำแหน่งที่ปลูกและผู้ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ผู้ปลูกควรปลูกในวันอังคาร เพราะโบราณเชื่อว่าการปลูกไม้เอาคุณทางใบห้าม การปลูกไม้เอาคุณทางใบให้ปลูกในวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำเอาไว้เลยว่า ไม้ใบทุกชนิดถ้าเราอยากปลูกให้เป็นมงคลหรือจะเอาคุณของเขาเนี่ยให้ปลูกวันอังคารนะคะ แล้วก็เงินไหลมาเนี่ยตอนนี้มันก็จะมีกระแสของกลุ่มไม้ด่างกลุ่มอะไรเดี๋ยวเราจะได้นำเสนอในตอนต่อไป อันนี้เอาเงินไหลมาดั้งเดิมที่เป็นที่คุ้นหูคุ้นตาปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาให้ดูกันก่อนนะคะว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ความใหญ่โตของเขาก็เป็นอย่างนี้ เราจะเห็นตามหน้าร้านต่างๆ ร้านเก่าๆหลายๆร้านนะคะ ก็จะปลูกต้นเงินไหลมากันเยอะพอสมควร สมัยที่เราปลูกอยู่ที่บ้านนั่น ที่ร้านก็ขายดีนะคะ ทั้งที่เป็นร้านขายของชำเล็กๆ ก็จำได้ว่าคนเข้าออก โอ้ยเยอะ ด้วยความที่ไม่ชอบขายของเราก็จะหน้าบึ้งตลอด <laughs> ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ